สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเพจอาจารย์คริสไรท์เนี่ยนะครับขอบคุณมากที่ติดตามกันมา ตอนนี้เรามียอดผู้ติดตามเกินล้านคนแล้วนะครับโอ้ยขอบพระคุณมากเลยทีเดียวเนี่ยนะครับจากนั้นสิ่งที่พิเศษที่เรามอบให้กับพี่น้องที่อยู่ในเพจของเราเสมอมาก็คือ คลิปสอนภาษาอังกฤษหลากหลายสไตล์ มีทั้งรูปภาพสอนภาษาอังกฤษ มี Facebook Live เราก็จะมาทำกันทุกๆ สัปดาห์เนี่ยนะครับ ผมก็จะมาสอนคุณแล้วก็มาพบปะกับเพื่อนๆ กันอยู่เสมอ แต่อีกอย่างที่เรามีนะครับที่พิเศษสำหรับพี่น้องทุกท่านที่ติดตามผมก็คือคลาสสอนภาษาอังกฤษแบบราคาถูก เพื่อทุกคนจะได้สามารถมาเรียนกันได้นะครับ และในเดือนนี้เรามีคลาสที่ชื่อว่า Starter's English ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนแรกเริ่มหรือเริ่มแรกนี่แหละครับ เริ่มกันวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ แล้วก็จะต่อกันตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งเราจะเรียนกันทั้งหมด 10 ครั้ง และราคาก็ 999 บาท ครั้งละ 99 บาท สามารถดูย้อนหลังได้เรียนกันครั้งละประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ทุกๆวันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้หรือยังไม่เก่งหรือชั่วโมงบินไม่สูง หรือเคยสูงแต่คืนครูไปหมดแล้ว ตอนนี้สนิมขึ้นจนผุพัง แล้วอยากจะกลับมารื้อฟื้น หรือรู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะเก่งแต่ไม่ได้เก่งอะไรเงี้ยนะครับ เราจะมาปูพื้นปลูกฝังและก็สร้างรากฐานภาษาอังกฤษกันใหม่ให้กับทุกๆท่านสำหรับพี่น้องที่สนใจหรือถ้าใครมีญาติโยมหรือเพื่อนหรือลูกหลานนะครับที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษแต่บอกว่าถ้าเป็นลูกหลานก็ไม่อย่าเด็กมากนะครับต่ำกว่า 10 ขวบอย่าเลย อย่าให้เขาทรมานเรียนออนไลน์เลยครับผมถ้าสัก 12 ขวบ up เนี่ยน่าจะ work ดังนั้นใครที่สนใจนะครับวันจันทร์นี้เราเริ่มแล้วนะครับเวลา 2 ทุ่มเข้ามาสมัครกันเยอะๆแล้วเดี๋ยวเจอกันใน Facebook Live และใน Zoom กันแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับการเรียนและฝึกและใช้ภาษาอังกฤษกันเยอะๆครับสวัสดีครับ